ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ เห็นไหมคะ ไม่ใช่เป็ดนะคะ นี่นกค่ะ อีกนี้เป็นนกฝูงนกกระแตแต้แวดนะคะ ฝูงใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ใหญ่จริง มันช่างเข้าใจรู้จังเลยค่ะว่าที่อยุธยาเนี่ยไม่มีคนทำร้ายมัน มันก็เลยมากันหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ มันมาจากที่ไหนกันก็ไม่รู้ค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าเป็นนกกระแตแต้แวดมันก็จะอยู่ในกลุ่มของมัน เป็นนกกระยางก็จะกระยางล้วนเลยค่ะ อยู่ในกลุ่มของมัน นู่นจะมีนกนกตะกุมด้วยนะ นกตะกุมตะกี้เนี่ยค่ะ ที่ที่ย่าถ่ายตะกี้เนี่ย มันเป็นนกตะกุม นี่นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ย่าก็จะไปส่งนมเนาะ ก็เห็นแล้วก็อดจะจอดถ่ายรูปให้ดูไม่ได้ค่ะ ดูนะค่ะ บนท้องฟ้าก็ดำมืดเลยค่ะ มากันเป็นฝูงเลย ตรงนี้ก็ไม่ใช่นิดหน่อย แค่นี้ก่อนนะคะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว อุ้ยสวยงามมากเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห ช่างอวดโฉมดีนะ อุ้ย นู่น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 ไม่ใช่น้อยเลยค่ะ ทุกคน ไม่ใช่น้อยจริงๆนะคะ
ขอบคุณห้าท่านห้าไลค์นะครับผม
เห็นไหมคะทุกคน ดูเห็นไหม ฝูงนก ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ บนท้องฟ้าดำเลย มีแต่นกทั้งนั้น นี่อยุธยานะคะ
เมื่อวานนี้นก ไม่เห็นแผ่นดินเลยมีแต่นกไม่มาหา
เมื่อวานมันเป็นนกกระยาง วันนี้มันเป็นนกอะไรอ่ะยายเนี่ยเขาเรียกนกอะไร มีนกปากห่างกับนกกระแตแต้แวดใช่ไหม โอ้ยมันมาเยอะแยะเลยเนาะไม่รู้มันมาจากที่ไหนเยอะมาก เออ ไปอยู่ต่างจังหวัดไม่เหลือนะเนี่ย มันรู้ด้วยนะจะมาอยู่ที่อยุธยาเนี่ย รู้ว่าไม่มีคนทำมัน
มันได้ยินเสียงรถเขาตีนะปังๆมันมาแล้ว
จ้ะ
ได้ยินดีจะตาย
เออแล้วมันก็ มันก็ไม่ไปกินที่ข้าวข้าวเขากำลังเหลืองๆมันก็ไม่กินนะ
ข้าวมันไม่กิน
แสดงว่ามันกินพวกหอยพวกปู
กินอาหารแบบนั้น แต่มันย่ำข้าวเอานี่แหละ
เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อยุธยาเนี่ย ทำข้าวปีหนึ่งหลายครั้งมาก ที่อื่นแห้งแล้งกันดารแต่ที่นี่มีน้ำใช้อุดมสมบูรณ์มากๆ เสียงมันร้องแวดแวด นั่นคือนกกระแตแต้แวด